ตั้งใจ กราบพระรับศีล แล้วก็จะได้กล่าวคำถวายข้าวพระพุทธถวายข้าวพระสงฆ์เป็นทานอุทิศต่อไปนะวันนี้ก็ได้ทำบุญให้กับคุณแม่ลำดวนนะครับก็วันนี้คิดว่าคงจะประมาณ2 ปีที่ผ่านมาที่แม่ได้จากไปก็คิดว่าคงจะไปอยู่สวงสวรรค์เป็น นางฟ้านางสวรรค์ไปแล้ว ตั้งใจนะ กราบพระพร้อมๆกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มายังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณกัมมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ ต่อไปก็ตั้งใจนะ ที่จะได้กล่าวคำถวายข้าวพระพุทธ ถวายข้าวพระสงฆ์เป็นทานอุทิศก็ตั้งใจตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง สูปพยัญชนะ สัมปันนัง สารีนัง โอทนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมิ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชา ด้วยโภชนะ ข้าวสาลี พร้อมแกงจับ และน้ำอันประเสริฐนี้ แด่พระพุทธเจ้า ต่อไปตั้งใจกล่าวคำถวายข้าวพระสงฆ์เป็นการอุทิศ อิมานิมยังภันเต มัตตกะภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มัตตกะภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิโต อาทีนันจะ ยาตกานัง การกตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตกะภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดจงรับ ซึ่งภัตตกะภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศบุญนี้ ให้กับคุณแม่ลำดวนแก้วตา และญาติของข้าพเจ้า ที่ได้กาละล่วงลับไปแล้ว อีกทั้งเจ้ากรรมนายเวร สัมภเวสี วิญญาณจรทั้งหลาย ที่ยังเป็นทุกข์ ขอท่านจงเป็นสุข ด้วยบุญทาน ของข้าพเจ้าด้วยเถิด ตั้งใจว่าตามนะ นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา สาธุอ้าวเข้าท่า ปฏิสายโย เห็นไหมดูเห็นไหม เข้าไปดู เกณฑ์ลูกเกณฑ์พนมมือไว้
อนิจจังวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิ โรจันติเตสังโฆปัสสโมสุโข อาทิรังวัตยังกายโยปัทวิงอติเสสติพุทโธอเปตวิญญาโนนิรันทังวัตลิงคลัง
ประเคนเลย
ครับ ยกนี่ขยับมาครับ ขยับมาครับ จับไว้ จับไว้ด้วยก็ได้ครับจับไว้ จับไว้นะครับ
จับไว้จับไว้เอา แม่มาจับด้วยกันเลยสามคนเลยคนกลางมาจับกันสามคนเลยสามได้ จับด้วยกัน จับด้วยกันนะมองกล้อง1 2 3เรียบร้อย
พ่อเราให้ระบบ
ใจ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุป
สาธุ กราบพระพร้อมๆกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เสร็จสิ้นนะครับการทำบุญ เป็นการอุทิศให้กับดวงวิญญาณของคุณแม่ลำดวนแก้วตาในวันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะ ใช่เปล่าคุณยายไม่ใช่คุณยายก็คุณแม่ไม่ได้
แล้วออกไปข้างนอก
นะ